สามจ้า
ไปเลยฮะ
คุณจิ๊บเขาทำงานเก่ง พูดก็เพราะ พูดก็เพราะ พูดก็เพราะแต่เป็นคนมีความรับผิดชอบผมขอบอกตรงๆเลยนะครับ สเปคผมเลยนะครับ
ฮัลโหล เออ ว่าไงเหี้ย เมื่อคืนแม่งเมาปิ้นชิบหายเลยค่ะ มึงรู้ปะกูแม่งกอดโถส้วมอ้วกเลยอะเออแล้วบุหรี่ที่มึงซื้อมาเมื่อวานอะกูแม่งพูดแล้วคันคอว่ะ
อย่านะอย่านะ
เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาให้สบายก่อนเดี๋ยวก่อน
ขอขี้ก่อนได้ไหมคะ
ฮัลโหล เป็ด นอนยังวะ
ยัง
พี่ต่อนอนยังวะ ถ้าคุยเสียงดังจะกวนพี่เขาเปล่าอะ
ไม่เป็นไรหรอกพี่ต่อยังไม่นอน
แล้วพี่เขาอยู่ไหนอะ
พี่ต่ออยู่ข้างบน
แล้วแกอยู่ไหนอะ
อยู่ข้างล่าง แต่ว่าอีกแป๊บนึงว่าจะไปอยู่ข้างบนแล้วล่ะ พี่เป็ดพี่เป็ด บ้าเลยกูคุยกับมึงอยู่ไม่ได้ไง
ฮัลโหลเก๋จังเลย
เธอสองคนไปทำกันอีท่าไหน
ก็ท่ามาตรฐานนะครับ
ข้าเห็น ข้าเห็น ข้ารู้ความลับของเจ้าด้วย เป็นคนที่ข่มผัว เชื่อไหมคะแม่นไหมแม่นไหมแม่น เจ้ากำลังจะแต่งงาน จะแต่งงานว้าเจ้าแต่งอาแม่เจ้าแต่งงานไม่ได้เขาไม่ให้เจ้าแต่ง อย่านะ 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 ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง ขอโทษนะคะคุณผู้หญิง ตกนี่เพื่อชาติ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 ชาติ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  ที่นี่ที่ไหนคะเนี่ย จำอะไรไม่ได้เลยอะเมื่อกี้องค์ท่านเข้าใช่ไหมคะองค์ท่านเข้าใช่ไหม
สาธุโอ้ยศักดิ์สิทธิ์เหลือเกิน
เราสองคนไม่ต้องรู้จักชื่อกันดีกว่า
ทำไมอ่ะ
ก็ถ้าเราสองคนรู้จักกันเนี่ยนะ จะพูดอะไรตรงๆก็ไม่ได้
อ๋อ ถ้างั้นก็แปลว่าผมพูดอะไรกับคุณก็ได้แล้วคุณก็ไม่โกรธด้วย
ควาย จันไร ทุเรศ ช้างยิ้มช้างยิ้มมีรู้ตูดตันเหี้ย
โกรธปะ
ไม่โกรธ
ยินดีที่ไม่รู้จัก ไม่รู้จัก แค่ รักก็พอใจแค่คำว่าไม่ รู้จักไม่รู้จัก รักเราก็ไม่ไม่รู้เราจริงไหมแค่มีเธอใกล้ๆมันก็ใช่ที่สุดแล้ว
ตายโอ้